ห้าอันดับที่สุดในโลกที่ดูไบที่หลายคนยังไม่รู้ นอกจากจะมีตึกที่สูงที่สุดในโลกอย่าง Burj Khalifa และโรงแรมที่สูงที่สุดในโลกอย่าง Burj Al Arab นะคะ ตอนนี้ค่ะปี สองพันยี่สิบสอง ดูไบก็มีสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ นั่นก็คือดูไบ Creek Tower ค่ะดูไบ Creek Tower นะคะ เป็นหอสังเกตการณ์หรือว่าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหอคอยก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะความสูงของ Burj Khalifa ตึกระฟ้าที่สูงที่สุด ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ที่สุดแล้วนะคะ ดูไบเป็นเมืองแห่ง The World Record ก็คือเขาจะชอบทำลายสถิติใช่ไหมคะ และประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ เขาก็สร้างตึกอีกตึกหนึ่งขึ้นมาสูงกว่า Burj Khalifa แต่กำลังกำลังสร้างอยู่แล้วเขาบอกว่าคาดจะเสร็จแล้วด้วย และคราวนี้ค่ะ ดูไบก็ไม่ยอมน้อยหน้า ก็เลยสร้างตึกใหม่หนึ่งขึ้นมานะคะ ก็คือตึกดูไบ Creek Tower ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างไม่ใช่ตึกนะคะทุกคนแต่อันนี้คือสูงที่สุดในโลกแน่นอนค่ะ โดยสิ่งปลูกสร้างอันนี้นะคะ เป็นคล้ายๆกับหอสังเกตการณ์ที่จะมีภัตตาคารแล้วก็มีศูนย์กระจายเสียงต่างๆ ถ้าหากใครได้ดูคลิปเก่าของครีมนะ ที่ครีมไปดูไบ Creek Harbour มันจะอยู่แถวๆนั้นเลยค่ะ บริเวณเดียวกัน ซึ่งสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ดูไบนะคะ มันไม่ธรรมดาจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่า Burj Khalifa มีความสูง แปดร้อยยี่สิบแปด เมตรใช่ไหม แต่ว่าดูไบ Creek Tower มีความสูง เก้าร้อยยี่สิบแปด เมตรค่ะทุกคน เรียกได้ว่าสูงมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็คาดว่าจะแล้วเสร็จปีนี้ แต่เนื่องจาก pandemic หรือว่าโควิดทุกคน การก่อสร้างของดูไบ Creek Tower ก็อาจจะชะงักลงไปนิดนึงนะคะ ไปไปตามดูดีกว่า ถ้าเสร็จแล้วยังไงครีมจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคน เรื่องที่สองนะคะ ตอนนี้สิ่งปลูกสร้างที่สวยที่สุดในโลกก็อยู่ที่ดูไบอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือ Museum of the Future สิ่งปลูกสร้างอันนี้นะคะ เป็นสิ่งปลูกสร้างที่เขารวมนวัตกรรม อย่างที่เรารู้กันดีว่า Emirates ขึ้นชื่อเรื่องสายการบิน และก็ Aviation การบินอีกด้วย อันนี้นะคะ เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ต้องการจะโชว์อีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าวิสัยทัศน์ของเมืองดูไบจะเป็นยังไง และสิ่งปลูกสร้างที่สามนะคะ Eye Dubai ปกติแล้วเราจะได้ยินชื่อว่า London Eye นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ สิ่งปลูกสร้างอันนี้ Dubai Eyes ผู้ขีจะชอบเรียกกัน เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆกับชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วนะทุกคน มันสวยงามมากๆ แล้วพี่คิงก็ไปขึ้นมาแล้วด้วยค่ะ อันที่สี่นะคะ Dubai Frame ค่ะ อันนี้นะคะเป็นกรอบรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่ง Dubai Frame จริงๆแล้ว กรอบรูปที่ทุกคนเห็นน่ะ มันจะมีฝั่งเมืองเก่ากับฝั่งเมืองใหม่ ทุกคนเคยได้ยินชื่อ Dubai Old Creek หรือว่า Dubai Creek Harbour ซึ่งมันจะมีฝั่งเมืองเก่ากับฝั่งเมืองใหม่ และเฟรมอันนี้นะคะ เขาก็ได้ออกแบบมา เราสามารถมองเห็นดูไบทั้งสองฝั่งก็คือฝั่ง modern และก็ฝั่งเมืองเก่าได้ผ่านเฟรมกรอบรูปค่ะ ซึ่งเป็นไอเดียที่เขาวางแผนมาอย่างดีนะทุกคน นี่แหละค่ะ ก็คือ ที่สุดของโลกอีกแล้ว แล้วเราไปดูที่สุดอันดับต่อไปกันเลยค่ะ อันดับที่ ห้า นะคะ ดูไบเป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ดูไบได้มี Metaverse ของตัวเองแล้วด้วยค่ะทุกคน และถ้าหากใครไม่รู้นะคะ ดูไบเป็น hub Metaverse ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ นอกจากจะมี Metaverse ของ Facebook แล้วนะคะ ก็มี Whiteverse แล้วก็มีหลายโลกเสมือนเลยค่ะ หลายบริษัทที่อยู่ในดูไบนะคะ ที่ใช้ดูไบเป็น hub ค่ะทุกคน และล่าสุดนะคะ ทางการดูไบเป็นเหมือนกลุ่มกระทรวงกลุ่มแรกนะคะทุกคน ที่จัดตั้งโดยรัฐบาลเลยนะทุกคนดูไบ เพราะว่า เชคฮัมดันฮัมดันบินโมฮัมเหม็ดเพิ่งทวิตเตอร์ผ่านเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ ว่าตอนนี้ดูไบมีสิ่งสิ่งหนึ่งเป็น land land หนึ่งที่เรียกว่า วี เอ อาร์ เอ ครีมขออ่านว่าวะลาละกันนะคะวลา Meta เอช คิว ซึ่งอันนี้เป็นคล้ายๆแพลตฟอร์มโลกเสมือนของจริงที่อยู่ใน Metaverse นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จริงๆแล้วดูไบเป็นเมืองที่ซีวิไลซ์มาก เพื่อนครีมที่เป็นคนอาหรับหลายคนนะคะ เขาขนานนามดูไบว่าเป็นเมืองลาสเวกัสของ Middle East ค่ะ ซึ่งน้องๆได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ และอยากรู้ใช่ไหมว่าภาษาที่เขาใช้คือภาษาอะไร ภาษาหลักก็คือภาษาอังกฤษค่ะ และเขาก็พูดภาษาอาหรับได้ แต่รู้หรือไม่ว่าคนพื้นเมืองของเขา คนเอมิราตีสัดส่วนที่ทำงาน มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะทุกคน มีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นเอมิราตีและ the rest ก็คือเป็น expat expat ก็คือคนต่างชาติที่เข้าไปทำงานให้เขานะคะ หลักๆเราก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีหลากหลายสัญชาติ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะไปเรียนต่อไปเรียนภาษาหรือว่าไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก เขาก็มาเปิดสาขาที่ดูไบเหมือนกันนะคะ ติดต่อมาหาพี่คิมได้ หรือน้องๆอยากจะไปเรียนภาษา แล้วก็ work and study เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ก็ติดต่อมาหาพี่คิมได้เลยนะคะ และที่นี่ข้อดีของการเรียนก็คือวีซ่าของเขาสามารถเรียนไปได้ทำงานไปได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้วีซ่าตัวไหนนะคะ และที่สำคัญน้องๆคนไหนที่สนใจจะไปเรียนปอโท แต่ติดปัญหาที่ว่าถ้าฉันเรียนปอโทจบไป แล้วกลัวทำงานไม่ได้ ที่นี่ทำงานได้นะคะ ทุกคนแบบไม่จำกัดปีด้วยค่ะ ยังไงก็ทักมาหาพี่คิมได้นะคะ สวัสดีค่ะ